นี่เขาเปลี่ยนใบพัดแล้วใช่ไหม ที่ปกติที่ผมเห็นนะเวลาเวลาเรือลงนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันไม่จมใช่ไหม
เออตรงนี้ไม่จมฮะน้ำจะอยู่ระดับประมาณนี้นี่รอยขาวๆที่เขาเขา mark ไว้เนาะ
อ่า ครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากออกรายการโหนกระแสนะครับมีพี่ๆนักข่าวเนี่ยโทรมากันเยอะนะครับแล้วพอดีผมกลับบ้านไปอ่ะค่อนข้างจะค่ำแล้วไปเจออยู่สิ่งหนึ่งนะครับทำให้ผมนอนไม่หลับเลยพูดตรงๆนะครับเมื่อคืนเนี่ยผมนอนตีห้าตื่นมาเนี่ยเจ็ดโมงเช้านะครับก็คิดวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยว่าเราควรจะต้องมาดูเรือแล้วผมก็เกิดเอะนะครับแล้วก็สงสัยขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งซึ่งมันต้องมาดูกับตาให้ได้นะครับ ผมว่านะครับเรื่องนี้นะครับผมฟันธงเลยว่าไอ้ใบพัดเรือนะครับที่ คาดว่ากันกันตั้งแต่แรกนะครับว่าจะโดนขาของน้องแตงโมมันไม่ใช่ นะครับมันน่าจะเกิดจากอย่างอื่นมากกว่านะเพราะถ้าใบพัดเรือโดนเนี่ยแผลมันจะไม่ใช่อย่างนั้นอย่างที่คุณไทยหรือทุกๆคนเนี่ยมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ามันจะต้องเป็นลุ่ยยิ่งกว่านี้แล้วอาจจะต้องโดนมากกว่าหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมาผมไม่เห็นแล้วเนี่ยนะครับผมความคิดของผมนะครับผมคิดว่า แผลตรงนั้นนะครับน่าจะเกิดจากฟินตัวล่าง นะครับซึ่งอยู่ใต้ใบพัดไปอีกนะครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างทฤษฎีอย่างที่ผมคิดจริงๆไอ้ฟินตัวล่างซึ่งมันอยู่ใต้ใบพัดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ข้างหลังเรือ นะครับน้ำหนักตัวเราเนี่ยจะชนะความเร็วเรือหรือเปล่าถ้าชนะความเร็วเรือก็มีโอกาสที่จะไปใต้ท้องได้แต่ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วเนี่ยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณ
นะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยตัวจะต้องออกจากเรือไป ผมว่ามันจะต้องออกจากเรือมันจะไม่ถูกดูดมาใต้ท้อง ถ้าใบพัดเนี่ยนะครับมันหมุนนะครับมันจะหมุนเอาดึงจากส่วนตรงข้างหน้าเรือเนี่ยมาท้ายเรือแต่ถ้าเราอยู่ตรงช่วงท้ายเรืออยู่แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำให้คนเนี่ยหน้าเรือกำลังวิ่งอยู่ถ้าอยู่ทางข้างหลังมันเป็นไปได้ไหมแล้วถ้าเกิดว่า มันอยู่ตรงข้างๆล่ะหรือตรงข้างหน้ามันเป็นไปได้ไหมที่จะถูกดูดมาใต้ท้องเรือแล้วก็ไปถูกไอ้ตัวฟินตัวข้างล่าง นะครับไอ้ตรงนี้เราต้องช่วยกันหาคำตอบแล้วใช่แล้วครับนอนไม่หลับต้องมาดูว่าต้องขอให้เห็นกับตาว่ามันเป็นไปได้ไหมเพราะว่าแผลเนี่ยผมดูภาพแล้วนะครับ ภาพเนี่ยมันก็คือค่อนข้างที่จะแบบ มันเส้นตรงแล้วมันก็ใหญ่ นะครับแล้วก็เขาถามว่าจะมีมีดฟันบนเรือผมว่าเป็นไปไม่ได้ประเด็นนี้นะครับแต่ว่าจะโดนส่วนไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วพอไปดูเนี่ยดูในนี้ ดูในเรือจริงนะครับมีความเป็นไปได้สูงที่จะไปโดนฟินตัวล่างมากกว่าใบพัด นะครับแล้วถ้ามันเป็นฟินตัวล่างจริงๆเราต้องมาหาคำตอบกันแล้วเจ้าที่ตำรวจต้องมาหาคำตอบแล้วผมไม่ทราบว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้เอาฟินตัวเนี้ยนะครับไป ตรวจ ดี เอ็น เอ หรือยัง นะครับได้มีการไปตรวจหรือยังเพราะว่าเอาไปลงไปหลายๆรอบผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะหายนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ต้องไปถามเจ้าที่ตำรวจต่อสมมุติว่า เป็นอย่างที่ผมพูดจริงนะครับโดนฟินตัวล่างจริง มีโอกาสจะตกจากจุดไหนได้บ้างดีกว่า นะครับเพราะถ้าเป็นข้างหลังเป็นไปได้ไหมอ่ะเป็นไปได้ไหมเรือเคลื่อนตัวอยู่นะครับแล้วไม่มีแรงดูดเพราะตกจากข้างหลังตัวต้องออกห่างหรือเปล่าอย่างที่ผมคิด มันมันเป็นไปได้หมดครับไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่ผมมาพูดเนี่ยคือทฤษฎีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าผมดูจากแผลถ้าเกิดว่ามันตัดเส้นเลือดใหญ่ นะครับมันก็จะทำให้คุณโมเนี่ยหมดสติได้นะ นะครับเพราะเสียเลือดเยอะขึ้นมานะครับ คือนับแต่วันแรกวินาทีแรกเลยดีกว่านะครับผมเรื่องเนี้ยผมฟังแล้วผมฟันธงว่าสองคนจะโดนข้อหา ประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายผมคิดอย่างนี้ผมก็พูดอย่างนี้ตลอดนะครับว่าสองคนจะโดนแน่นะครับแต่พอมาวันนี้มันมีความเป็นไปได้ที่จะมีบุคคลที่สามที่จะโดนข้อหาประมาท
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ ทฤษฎีของผมนะครับนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์นะครับทุกอย่างเนี่ยคิดว่ามีความเป็นไปได้ อันนี้ก็ต้องไปคิดกันต่อแล้วว่าถ้าไม่ตกจากข้างหลังจะตกจากส่วนไหน นะครับแล้ว ทำไมถึงตกลงไปได้ล่ะ
บุคคลที่อาจจะถูกออกหมายจับหรือถูกแจ้งข้อหาคนต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
คนที่อยู่
เอางี้ผมระบุชื่อให้เลยดีกว่านะครับเพราะว่าพูดไปไม่หมิ่นประมาทอยู่แล้ว ความเป็นไปได้นะไม่ได้ฟันธงนะครับ
อ่าตามหลักกฎหมาย
ความเป็นไปได้คนที่อยู่ใกล้กับตัวที่สุดก็คือคุณแซน
อ่า
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกออกหมายเรียกผมคิดว่าคงไม่ถูกหมายจับเพราะสองคนแรกก็ไม่ถูกออกหมายจับนี่อ๋อออกถูกใช่ไหม
ออกค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็สุ่มเสี่ยง นะครับก็สุ่มเสี่ยงผมยังไม่ฟันธงว่าเจ้าที่จะเรียกหรือเปล่านะครับแต่ความเป็นไปได้ถ้าพี่ๆนักข่าวถามผมเนี่ยว่าใครมีโอกาสเป็นคนที่สามมากที่สุดผมก็ยังคิดว่าต้องเป็นคุณแซน
อืม อืม
นะครับแต่ผมไม่ได้ไปบอกว่าเขาผิดแล้วนะ นะครับมีความเป็นไปได้ที่จะถูกแจ้งข้อหา
ค่ะ
ครับผม